หยุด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 
อะ
เอาไปไหนมา
อย่างนี่ ด้านบ่นี่
ด้านความมั่นคง
ด้านความมั่นคง
แมน
มาจากข้างหลังหมดแล้วหัวหน้า สิไปข้างหน้านี่
เอาไปหยัง
โอ้ย พอดีบุญบ้านพักแดงนี่สิไปหาเอาบุญ
อ๋อโอเค
สิไปเอาบุญ
ครับ ตอนนี้ผม จารอน
จาร้อน
ครับ ขออนุญาตตรวจใบขับขี่ด้วยนะครับ
ใบขับขี่กับบ่ได้เอามาแล้ว ใบขับขี่อยู่เฮือนพุ่น บ่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
แม่น โอ้ย
ไม่ยังโอเค
ด่าน เออด่าน
ดื่มเหล้ามาไหม
บ่ได้กินแล้วเรามีบ่ อยากอยู่เด้มีอยู่บ่
เอาไม่ใช่ไม่มีมีอะไรผมถาม
เราแล้วมีอยู่บ่สิกินน้ำนี่
ไม่ใช่ถาม คุณก่อนหน้านี้กินเหล้ามาไหม ก่อนหน้านี้กินเหล้าไหม
ก็อยากอยู่นั่นแล้วเรามีอยู่บ่ก็ถามว่ามีอยู่บ่นี่
ผมถามอยู่ ว่าคุณน่ะ กินเหล้ามาไหม
โอ้กะวางสั่นนะดื่มเหล้ามาไหม
ดื่มเหล้ามาไหม
โอ้กะวางสั่นเนี่ย นึกว่าถามเสียวให้กิน เฮ้ย ด่านเด้ ประธาน ด่าน เองในเฮ้าบาท ไปเลยบ่
ทีนี้ ต้องคุยดีๆนะ ถ้าไม่คุยดีๆที่นี้ ต้องไปคุยที่โรงพัก
เขาเสียวเฮาไปโรงพัก
โอ้ยบ่ไปแล้วไปโลดไปโลดไปโลด
บ่ไปได้อยู่บ่ เอาสิ ผมมีเงินเด้เอาอยู่บ่
เงินอะไร
ผมมีอยู่นี่
เอามี เท่าไหร่
นี่20 บาท ได้อยู่บ่ปล่อยได้อยู่บ่20 บาท
ไม่ได้
บ่ได้บ่ เว้ยเขาเอาสี่เบิดละเอา
ไม่ได้ทหาร
ไป
ไม่ได้เอาเงิน ทหารเอาความจริง
ทหาร
ตอบมาหน่อย
ทหารนี่ยังคือดำ
ทหาร
ทหารมืด
ทหารมืด
ทหารมืดบ่
ไม่ใช่ที่นี่ต้องตอบให้หน่อยถ้าไม่ตอบน่ะผมไปเอากุญแจมือมานะ
แบบกุญแจมือ
ตอบให้ ครับ
เขาเสียวเข้าไปโรงพักดิ บ่ไปบ่
ผมเห็นคนนี้เขาหนักเขาเมาหนักมาก
เอาไม่ยังกุญแจมือ
ทีนี้ต้องรอถ้าไม่คุยดีๆนะคนนั้นข้างหลังข้อเหมือนเมาหนัก
ไม
เมาหนัก่มาก
บ่ได้นั่นเราบ่ได้เมาเอามี20 บาทมี20 บาทเนี่ย
ไม่เอาเงิน
เอา
ตอบคำถามหน่อย
เขาก็เอาสั่นละ
คุณ กินเหล้ามาไหม
โอ้
ถ้าไม่ตอบนะ
โอ้ย
ผมเอาเครื่องมาตรวจ
ว่ารู้เรื่องลูกพี่
เอาไหม
กิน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 
กิน
ขอพานในได้บ่เศร้าบาท
ไม่ใช่ตำรวจไม่ได้รับแบบนี้อันนี้มันเรียกว่า
เอากระรับรถนี่รับรถนี่เอา
ไม่ได้อันนี้เรียกว่า corruption
โอ้ยมันบ่สั่นบ่เซินดอกนี่สั้นนี่สั้นนี่เอาไปเศร้านึงนี่
No, no corruption no
โอ้ยอย่างนอบาทนี่
ตอบคำถามหน่อย และคนนี้น่ะ
ของไหนห้อง
โอ้ยบอกรู้เรื่องไปดูแล้ว
ไปได้บ่แหกได้บ่
เดี๋ยวถ้าไม่คุยดีๆผมไปเอากุญแจมือมานะ
จากกุญแจมือพะนะติดคุกบาท
ถ้าไม่คุยดีๆผมไปเอากุญแจมือมาเดี๋ยวนี้เลย
ติดเป้าแอลกอฮอล์เขาพร้อม
บ่คุ้มลูกพี่บ่คุ้มบ่คุ้มบ่คุ้ม
บ่คุ้มบ่ แหกได้บ่
แหกไปโลด
ไปได้บ่
ไปนะไปโลด
เดี๋ยว อยู่ที่นี่ ผมไปเอาคุณ
โอเคไป รอเนี่ยครับผมรอตรงนี้ไปเลยไปเอากุญแจมา
กุญแจมือ
ไป
โอเค
เอากุญแจมา แหกได้บ่เฮา
เอาพี่แหกไปเลยแหกไปเลย
แหกไปได้บ่
ครับแหกไปเลย
รถบ่ติด
เอา ไปไหนกันไปไหนกัน โอ้